สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ ในวันนี้เรามานำเสนอให้ท่านได้ชมกับรถบ้านๆนะคะ อึดถึกทนดูแลง่ายไม่จุกจิกค่ะทุกท่าน คันนี้เป็นรถ Toyota Vios นะคะ Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J ค่ะ เกียร์ออโต้ รถปี ศูนย์เก้า ค่ะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ รถสวยสภาพเดิมๆ เครื่องแน่นๆ แอร์เย็น ล้อแม็กพร้อมยางใหม่ ฟิล์มติดใหม่ ภายในสะอาดเอี่ยมค่ะ ตามรูปนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมได้ดูแลรักษาเป็นอย่างดีมากๆค่ะทุกท่าน ไม่มีชน ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อ แต่มีประกันเครื่องยนต์ให้อีก สาม เดือนค่ะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ฟรีดาวน์นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ผ่อนได้ ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท หกสิบ งวดด้วยกันค่ะ มีของแถมให้ด้วยนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีขัดเคลือบสีรถยนต์รอบคันค่ะ ฟรีค่าจัดสัญญาและค่าโอนนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปหรือ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดไว้เรียบร้อย รถยนต์คันนี้นะคะ เช็คอินไว้ เช็คอินพิกัดร้านไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใส่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ สนใจเข้าไปรับชมกันก่อนนะคะ และติดต่อคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามช่องทางการติดต่อที่แอดได้ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ให้ช่องนะคะ หรือท่านใดว่างๆ คอมเมนต์มาทักทายคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ